สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วรานะคะ กับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์วราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในเดือนที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทักทายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะที่ใต้คลิปเลยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่อาจารย์ลงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักอาจารย์มาได้ที่ ไลน์ แอดนะ อาจารย์ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ข้างล่างนี้เลยนะ เพราะว่าการดูดวงนะ อาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะทำนายดวงชะตานะคะ เป็นภาพรวมของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยทั้งหมดเนาะ ถ้าใครอยากที่จะรู้รายละเอียดนะคะ โดยเฉพาะบุคคลก็คือเป็นของของคุณเองนะ ก็ยังไงก็ต้องดูดวงเป็นการส่วนตัวเนาะ อาจจะได้เจาะลึกไปในในวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็รายละเอียดส่วนตัวนั่นเองนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ ไพ่เนี่ย บอกว่ามีความวิตกกังวลพอสมควรนะคะ เหมือนคุณกำลังที่จะ ล้มเลิกอะไรบางอย่าง หยุดที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะถอยออกมานะ ซึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานหรือว่าการเรียน เหมือนกับว่าอยากที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โดยการที่จะหยุดทำสิ่งหนึ่งนะ แล้วก็เหมือนกับแบบคิดที่จะไปเริ่มสิ่งใหม่ ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนก็อย่างเช่นนะคะ อาจจะบอกว่ากำลังจะจบจากที่เก่าเนี่ย แล้วก็ กำลังคิดมองหาตัดสินใจอยู่ เพราะว่ามันมีความเครียดอยู่นะคะ ที่จะไปเรียนต่อที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรต่อนั่นเองนะ เพราะว่า ไพ่เกี่ยวกับความคิดวิตกกังวลการตัดสินใจเกิดขึ้นนะ แล้วก็ไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่มันจบลงไปแล้ว แล้วกำลังจะมีอะไรนะ เริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะคะ ในเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกัน สำหรับบางคนที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานประจำก่อน ทำงานประจำเนี่ยเหมือนกับว่ามีความคิดที่จะหยุดที่เดิม คือเหมือนกับว่าอยากจะเปลี่ยนงาน หยุดจากตำแหน่งเดิมนะ บางคนไม่ได้เปลี่ยนงานนะ บางคนเป็นข้าราชการ แต่อยากจะหยุด หยุดจากตำแหน่งเดิม แล้วอยากที่จะไปเริ่มตำแหน่งใหม่ หรือว่าอยากที่จะย้ายกรม ย้ายกอง ย้ายแผนก ซึ่งการเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ มันถึงทำให้เราเครียดว่าเราจะได้ไหม นะคะ มันก็เราก็เลยเกิดความวิตกกังวลว่ามันจะได้ไหม มันจะสำเร็จไหมนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครถ้าเกิดทำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มันมีว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยจะหมดสัญญาเช่า หมดสัญญาเช่าร้านเช่าห้อง หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการค้าหรือเอ่อเช่าเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามแล้วเราก็เกิดความคิดตัดสินใจอยู่ว่าจะต่อดีไหมนะเพราะว่ามันกำลังจะจบ สิ่งหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ไอ้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือจะทำอะไรเนี่ยแหละที่เราแบบเหมือนคิดวิตกกังวลว่าจะทำอะไรจะทำดีไหมจะไปไหนนะจะย้ายไปไหนจะไปเรียนที่ไหนหรือว่าถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วไม่อยากทำงานที่นี่แล้วจะไปที่ใหม่อ่ะที่เราเล็งเอาไว้อ่ะมันจะได้ผลไหมมันจะดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนมันมีความคิดตรงนี้อยู่นะอันนี้คือเรื่องงานการงานการเรียนเนาะแล้วก็รวมไปถึงคู่ครองด้วยมันก็มีเหตุแบบเดียวกันนะคือความคิดวิตกกังวลในเรื่องของความรักและคู่ครองก็เช่นเดียวกันมันเหมือนกับว่าเราคิดว่าแบบอยากจะจบจากตรงเนี้ยหยุดความสัมพันธ์ตรงเนี้ยแล้วอนาคตหรือสิ่งที่เราจะเลือกหรือว่าสิ่งที่เราจะกำลังกำลังจะเดินไปหรือเรากำลังจะตัดสินใจอ่ะมันดีไหม มันมันโอเคไหมเพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นเป็น the date นะเพราะอาจารย์ก็เลยบอกว่ามันเหมือนกับว่ามันจะต้องยังไงจะต้องมีความสัมพันธ์นะที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วกำลังจะตัดสินใจแน่นอนเลย เป็นกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันบางคนเนี่ยเป็นแค่แฟนกันใช่ไหมก็อาจจะแบบว่าจะคบต่อหรือว่าพอแค่นี้นะเพราะว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันมีเรื่องให้เราเนี่ยต้องคิด เครียด นะมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้นะคะหรือบางคนเนี่ยมีเรื่องมีเหตุเข้ามาทำให้เราเนี่ยระแวง นะคะแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุของการตัดสินใจว่าจะตัดสินใจ พอแค่นี้ไหมจบแบบนี้ดีไหมแล้วก็สำหรับใครที่คิดแล้วว่า มันไปต่อไม่ได้อะนะมันมีหลายสาเหตุนะเพราะว่าการคิดตัดสินใจเนี่ยในแต่ละบุคคลของของคนที่เกิดวันจันทร์โดยภาพรวมเนี่ยจะมีเหตุแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งบางคนเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะไม่เหมือนกันใช่ไหมทีนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงของการที่ ใช้ความคิด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความเครียดเข้ามานิดนึง เดือนสิงหาคมเนี่ยคิดคิดหนักจะเอาอยัางไง นะคะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีลักษณะที่จะ คิดแล้วก็เครียดอยู่ในวังวนตรงเนี้ยพอสมควรในเดือนสิงหาคมเนี่ยจึงเป็นเหมือนเป็นเดือนที่แบบใช้ความคิดตรงเนี้ยพอสมควรมันมีขึ้นเป็น The Star ด้วยนะความเป็น The Star สำหรับอาจารย์ในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันเหมือนกับมันมีความเสียดายความนึกย้อนเรื่องเก่าความดีนะคะความดีที่ผ่านมาหรือว่าเอ่อถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะแบบว่าโอ้ที่ทำงานเก่าอ่ะมันมันมีข้อดีไงมีอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ไหมคะมีความมั่นคงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันแต่มันมีเหตุบางอย่างที่เราแบบเออเราอยากจะไปก้าวหน้าหรืออยากจะเลื่อนขั้นหรืออยากจะแบบไปอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะดีกว่านี้หรือว่าโตกว่านี้หรือว่าเอ่อมีเงินเดือนที่แบบไม่ตันอะไรแบบนี้คือมันมีเหตุผลในแต่ละบุคคลใช่ไหมแต่ที่การตัดสินใจเนี่ยมันก็มีความชั่งใจตรงนี้อยู่ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เดิมเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วนะไม่รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะก็คือว่าบางทีอ่ะสิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะมัน มันก็เหมือนกับแบบ เสียดายเวลา นะคะเสียดาย สิ่งที่ผ่านมาเนาะตรงนี้อาจารย์ก็แนะนำว่ามันเป็นการชั่งน้ำหนักประโยชน์ก็คือว่า ถ้า เรารู้สึกว่าข้อเสียเนี่ยข้อดีเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะถ้าถ้าเราเนี่ยจะคิดถึงแต่ข้อดีข้อดีข้อดีมันจะทำให้เราตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะเราจะต้องคิดถึงว่าไอ้ข้อเสียเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยรับได้ไหมถ้าเรารับได้คือโอเคไงก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะแต่ถ้าข้อเสียเนี่ยเราชั่งมาเลยนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเออข้อเสียเนี้ยเรา ไม่โอเคข้อเสียเนี้ยเรารับไม่ได้ข้อเสียเนี้ยมันปิดกั้นอนาคตข้อเสียเนี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนไม่เจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ยข้อเสียมันทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะตัดสินใจยังไง เนาะอาจารย์ก็หวังว่าทุกคนนะคะที่เกิดวันจันทร์นะคะจะสามารถที่จะคิดไตร่ตรองนะคะเหตุผลเนี่ยการชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ยอย่าใช้อารมณ์นะคะทุกอย่างเนี่ยให้มันอยู่บนเหตุผลอันสมควรแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีชีวิตที่ดีนะคะก้าวหน้าต่อไปในอนาคตให้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะอาจารย์ก็พยายาม นึกแล้วก็พยายามพูดให้ครอบคลุมนะคะสำหรับใครนะที่ประมาณนี้หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วอยากที่จะมาเจาะลึกเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำเหมือนเดิมนะว่ายังไงก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าเราจะได้ดูรายละเอียดของวันเดือนปีเกิดหรือว่ารายละเอียดของ ชีวิตของแต่ละบุคคลเนาะซึ่งสถานภาพเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันก็รายละเอียดชีวิตมันแตกต่างกันนะคะอ่ะทีนี้นี่คือในเรื่องของ หลักๆละหลักๆแล้วนะที่อาจารย์แนะนำไปเนาะในเดือนสิงหาคมนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นยังไงการเงินการเงินยังขึ้นตกเหนื่อยอยู่บ้างนะคะแสดงว่ายังไงเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังหรืออะไรเงี้ยเรายังต้องแบบพยายาม ยังต้องพยายามให้มากกว่านี้นะคะแสดงว่าใครเนี่ยอยากที่จะเก็บเงินซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่าคุณก็อาจจะนั่งต้องเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะมันไม่ได้มาง่ายๆนะคุณต้องพยายามหน่อยอยากจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ได้รถได้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยคุณยังต้องพยายามอยู่นะคะคือยังไม่มีอะไรเข้ามาฟลุกๆนั่นเองนะยังต้องออกออกแรงยังต้องเหนื่อยนะคะยังต้องเหนื่อยอยู่แล้วก็ยังต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะถึงจะถึงจะทำได้สำเร็จนะคะก็อาจารย์ก็หวังว่าคุณจะสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณมีความพยายามแล้วล่ะนะอย่าท้อถอยเท่านั้นเองนะคะ ให้โดยรวมในด้านอื่นๆนะคะก็ค่อนข้างดีนะจริงๆก็ค่อนข้างมีความมั่นคงนะเป็นคนมีคนหนักแน่นเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะแล้วก็เวลา action หรือการกระทำเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรได้แบบเก่งอ่ะเออทำหยิบจับทำอะไรรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะคะหัวคิดฉับไวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่ค่อนข้าง smart หรือว่าเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นก็แทบจะไม่ต้องเตือนเลยนะคะครอบครัวญาติพี่น้องก็คือโอเค นะคะ สิ่งที่อย่างที่บอกไปเนาะสิ่งที่เด่นเลยที่จะต้องเตือนไปเลยนะอาจารย์ก็แนะนำไปก่อนเลยก็คือในเรื่องของการงานนะที่เรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับมันมาถึงจุดๆนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันมั่นคงหรือยังคือเหมือนกับเราเริ่มมีคำถามกับตัวเองมากกว่านะมันมั่นคงหรือยังมันโอเคหรือยังมันที่สุดหรือยังเราไปต่อได้มากกว่านี้ไหมอย่างเงี้ยการที่เรามีคำถามกับงานเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเบื่อนั่นเองนะคะเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะไปทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถมากกว่านี้หรือว่าได้อะไรมากกว่านี้นี่ก็คือคล้ายๆกับว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้มากกว่านี้นะประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยไพ่เนี่ยยังบอกว่าคุณต้องคิดไตร่ตรองให้ดี ในเดือนสิงหาคมเนี่ยคงยังจะเป็นช่วงที่คุณต้องใช้เหตุผลใช้ความคิดสติปัญญาใช้เนี่ยคิดก่อน เอาให้ดีวางแผนให้รอบคอบนะมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณควรจะตัดสินใจฟันธงว่าซ้ายหรือขวานะจะอยู่หรือลาออกเรื่องของคู่ครองก็เช่นกันนะเออมีความความคิดความเครียดอยู่แต่ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคนบอกว่าเป็นเรื่องของมือที่สามหรือเปล่าคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคือจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงนะอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะต้องไปดูเป็นรายบุคคลอีกทีนึงอะนะคะแต่ก็บอกว่ามันไม่เชิงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็รู้สึกว่าคุณอ่ะไม่ได้มีปัญหากับความรักในทำนองนั้นหรอกเพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณเอาอยู่ เอาอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่ามันมีอะไรอย่างที่บอกมันมีอะไรเข้ามานั่นเองแสดงว่ามันอาจจะมีใครเข้ามา มีอะไรให้คิดนะมีอะไรมาสะกิดต่อมนะทำให้เราแบบเหมือนฉุกคิดว่า มันโอเคหรือยัง ปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันดีหรือยัง มันดีกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบนี้มันก็เลยมีความคิดอะไรเข้ามานั่นเองนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกแยกทางอะไรแบบนี้นะอาจารย์ก็มองว่าถ้างั้นเนี่ยเราควรที่จะทำไมอ่ะเราควรที่จะหันหน้าเข้าหากันนะคะเราก็ลองคุยกัน คุยกันนะคะถึงสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นกังวลหรือว่าเราไม่ชอบหรือว่าเรารู้สึกว่ามันขัดใจอ่ะคุยกันนะเพราะเราไม่คิดจะเลิกไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพูดคุยกันอย่าปล่อยให้ทุกอย่างนะคะมันบานปลายหรือว่าซึมซับเข้าไปในในในความคิดหรือความรู้สึกว่าเราเนี่ยจะ คิดไม่เลิกนะคะเราก็จะแบบว่า ในเมื่อถ้าเกิดเราสะกิดถูกสะกิดแล้วอะนะมันก็จะแบบอยู่ในใจเราตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีสำหรับคนที่จะไม่ได้คิดที่จะจะจบความสัมพันธ์หรือจะอะไรเงี้ยนะควรที่จะคุยกันหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะนะคะก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เกิดวันจันทร์เนาะแล้วมีคำถามมีอะไรนะคะอยากจะคอมเมนต์หรือว่าแนะนำติชมนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักอาจารย์มาได้ที่ทางไลน์นะคะอาจารย์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้แล้วขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์วราด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ